และมันฉีดผ่าดอกได้ด้วยนะครับ แต่ถ้าพืชของพี่น้องมันเป็นแล้วเนี่ยนะครับ มันเป็นโรคต่างๆแล้วนะ มันต้องใช้จำพวกที่รักษาได้ ใช้ชนิดที่มันหนักขึ้นแรงขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่น สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ วันนี้ครับมาคุยกันเรื่อง ยากำจัดเชื้อรา มีพี่น้องสอบถามมาว่า ยาเชื้อรา ยากำจัดโรคพืช จะเลือกใช้แบบไหนดีบ่าวต้น มากำจัดโรคหรือป้องกันให้กับพืช ไม่ให้มันเป็นโรคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแอนแทรคโนส ราน้ำค้าง ราสนิม ราใบจุด โรคโคนเน่า รากเน่า จะใช้แบบไหนดี อย่างนี้นะครับ ต้องทำความเข้าใจกับพี่น้องก่อนว่า การกำจัดโรคให้กับพืชเนี่ยหรือป้องกัน เราต้องดูที่พืชของเรานะครับ ว่าพืชของพี่น้องเนี่ยมันเป็นโรคหรือยัง แต่ถ้าพืชยังไม่เป็นโรคนะครับ มันยังเขียวมันยังงามอยู่ เราก็เลือกใช้แบบเบาๆ แบบสามัญก่อนนะครับ แบบเบาๆก่อนเนี่ย เช่นแมนโคเซปนะครับ ถามว่ามันกำจัดมันเป็นโรคแล้วมันกำจัดไม่ได้เหรอ มันก็ได้นะครับ เพียงแต่ว่ามันต้องเป็นในระยะสั้น มันต้องเป็นภายในวันสองวันเนี่ยจำพวกราสนิมจำพวกเชื้อราจำพวกแอนแทรคโนสแองเกอร์นะครับ หรือโรคต่างๆกับพืชเนี่ย เราสามารถฉีดได้นะครับ รักษาได้ ถ้าเป็นยังไม่นานนะครับ แต่ถ้ามันเป็นอาการหนักจริงๆเนี่ยจำพวกแมนโคเซปเอาไม่อยู่นะครับ เพราะแมนโคเซปเนี่ยมันจะมีหน้าที่ดีตรงที่ป้องกันนะครับ หรือเพิ่งจะเป็นใหม่ๆได้รักษาได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพืชของพี่น้องยังไม่เป็นโรค ใช้จำพวกแมนโคเซปได้นะครับเบาๆและมันฉีดผ่าดอกได้ด้วยนะครับ แต่ถ้าพืชของพี่น้องมันเป็นแล้วเนี่ยนะครับ มันเป็นโรคต่างๆแล้วนะมันต้องใช้จำพวกที่รักษาได้ ใช้ชนิดที่มันหนักขึ้นแรงขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นคอปเปอร์ไฮดรอกไซด์นะครับ ซึ่งคอปเปอร์ไฮดรอกไซด์เนี่ยมันจะมีทองแดงเป็นส่วนประกอบนะครับไอ้เจ้าทองแดงนี่แหละนะครับ มันจะมาทำปฏิกิริยากำจัดทั้งเชื้อแบคทีเรีย ทั้งเชื้อรา ทั้งเชื้อโรคต่างๆ ให้กับพืชของเรานะครับ นอกจากจะเป็นสารกำจัดโรคให้กับพืช ก็ยังจะมีจำพวกธาตุอาหารรองนะครับธาตุรองธาตุเสริมจำพวกสังกะสีพวกแมงกานีสพวกทองแดง พวกโบรอนนะครับ อยู่ในคอปเปอร์ไฮดรอกไซด์เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์พวกสารกำจัดเชื้อราต่างๆเนี่ยแต่ละชนิด มันไม่ใช่เป็นแค่ยารักษาโรคนะครับ เขาจะประกอบมาทั้งจำพวกธาตุเสริมธาตุรองมาด้วย พูดง่ายๆ เป็นปุ๋ยชนิดหนึ่งเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้น พี่น้องสังเกตดูฉลากที่เขาให้เราใช้นะครับ มันก็จะอยู่ที่ 25-30 กรัม ต่อน้ำ 20 ลิตร ถ้าเราใส่เกินนั้นใบไหม้ใบเหลืองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องใช้ตามอัตราที่ข้างฉลากหรือว่าบริษัทเขากำหนดมานะครับ อย่าใช้เกิน สรุปง่ายๆนะครับคือถ้าพืชของพี่น้องยังไม่เป็นโรค เราก็ใช้แบบเบาๆพื้นๆก่อนนะครับ เช่นแมนโคเซปอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าพืชเราเป็นโรคแล้วเนี่ยจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ ใช้จำพวกแรงๆขึ้นมาหน่อย หนักขึ้นมาสักนิดนะครับ อย่างเช่นคอปเปอร์ไฮดรอกไซด์ราน้ำค้างเชื้อราต่างๆนะครับโคนเน่ารากเน่าแอนแทรคโนสจำพวกนี้เนี่ยใช้เลยครับคอปเปอร์ไฮดรอกไซด์แต่ถ้าพืชเรามันยังไม่เป็นโรค พืชเรามันยังงามยังเขียวอยู่เนี่ยแต่เราอยากจะป้องกัน เราก็ใช้แบบสามัญพื้นๆนะครับ อย่างเช่นจำพวกแมนโคเซปแมนโคเซปเนี่ยไม่ค่อยจะอันตรายเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่พืชเรามันเป็นโรคแล้วเนี่ยแมนโคเซปเอาไม่อยู่ครับ เพราะแมนโคเซปเนี่ยใช้ในการป้องกัน แต่ถ้ามันเพิ่งจะเป็นได้แค่วันสองวันเนี่ยแมนโคเซปก็เอาอยู่นะครับ แต่แมนโคเซปเนี่ยมันดีตรงที่ว่ามันสามารถฉีดผ่าดอกได้นะครับเพราะมันเป็นยาเย็น แต่คอปเปอร์ไฮดรอกไซด์เนี่ยมันจะมีทองแดงเป็นส่วนประกอบ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอตัวทองแดงเนี่ย มันจะร้อนนะครับ ตัวทองแดงเนี่ยมันไปทำปฏิกิริยา กำจัดไอ้จำพวกเชื้อโรคต่างๆ ให้กับพืชของเรานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ที่พี่น้องถามเข้ามานะครับ ว่าจะเลือกใช้แบบไหนดี คือมันดีทั้งหมดนั่นแหละครับไอยากำจัดเชื้อรายากำจัดโรคพืชเนี่ย แต่เราต้อง แยก ระหว่างพืชเราเป็นโรคหรือยัง หรือพืชเรายังไม่เป็นโรค แต่ถ้าพืชยังไม่เป็นโรค เราก็ไม่จำเป็นต้องไปใช้ไอ้ตัวที่มันหนักๆ ตัวที่มันแรงๆนะครับ อย่างเช่นคอปเปอร์ไฮดรอกไซด์อย่างนี้ เราก็ใช้ตัวเบาๆไปนะครับ ยกตัวอย่างเช่นแมนโคเซป นะครับ คลิปนี้ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามบ่าวต้นเดอะซีรีย์วิถีเกษตรชาวบ้าน คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ